เรื่องเรื่องหน้าอกเหรอเอออ่าเรื่องที่น้องโดนแบบพี่ปางโดน
โดนบูลลี่เรื่องหน้าอก
อ๋อครับผม ก็จริงๆแล้ว ผมรู้สึกว่า มันคือร่างกายมันเป็นของใครของมันอะเนาะครับคือถ้าสมมุติว่าตัวเขาโอเคอะผมก็รู้สึกว่าโอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกคือแต่ละคนมีสรีระร่างกายที่ไม่เหมือนกันคือไม่ควรเอาส่วนนั้นไปบุลลีกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เข้าใจให้กำลัง
ใช่ก็เข้าใจให้กำลังใจเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยโอ้โฮคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยบอกโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกคือสุดท้ายแล้วมันเป็นร่างกายของเราอะคือเขาไม่ได้มาเข้าใจว่าเออเราเกิดมาเป็นแบบนี้แบบนี้คือจริงๆเขาก็ควรจะต้องรู้ตัวเองแหละว่าเขาไม่ควรไปบุลลีใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เขาดูคอมคอมเมนต์เขาน้อยไหม
เขาไม่ได้หน่อยอะครับคือเขาอ่านแล้วเขาก็ คือเขาคือเขาเขารู้ตัวเองอะครับหมายถึงว่าเขารู้ตัวเองว่าเออคือเขาเป็นแบบเนี้ยคือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ยคือก็เขาก็ได้แต่บอกว่าเออ ผมก็ได้บอกว่าเออเธอช่างมันเถอะมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้หนักหนาอะไรคือเธอยังยอมรับในสิ่งสิ่งนี้ได้เลยทำไมคือเขาต้องมาเดือดร้อนแทนเธอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็เลยแซวว่า ไป up ไหมหรือว่ายังไงวันนั้นเขาก็ขำๆบอกว่าเออถ้ามีงานที่ต้องทำมันก็ถึงค่อย up เรารู้สึกยังไงบ้าง
<chuckles>
เอออนุญาตไง
เอ่อ จริงๆแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของคือมันเป็นเรื่องของเขาอะครับคือเขาถ้าเขาจะสมมุติว่าเขาจะตัดสินใจทำมันก็เป็นเรื่องของเขาอะไรเงี้ยผมไม่ได้มีสิทธิ์ว่าเฮ้ยห้ามทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นร่างกายเขาด้วย
อืม อืมอืมอย่างวันนั้นโอบรู้สึกไงกับชุดที่เขาใส่เดินแฟชั่นวันนั้น
ใช่ อ๋อผมตกใจอยู่เหมือนกันครับ
เพราะเขาบอกว่า
<chuckles>
เขาก็ไม่เห็นออกไปเห็นหลังเวที
ใช่ครับ
เออ
ผมก็ตกใจอยู่ว่าเฮ้ยโอ้โฮเบอร์นี้เลยเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่สุดท้ายแล้วก็คือเขาบอกว่าโอ๊ยอย่าไปคิดมากมันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยมันคือแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
นางแบบต่างประเทศเขาใส่มากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เราแอบเห็นกันไหม
จริงๆแล้วถ้าลึกๆมันก็ต้องมีบ้างแหละครับ
อืม
แต่ว่าพอมันเป็นมันมันมันมีคำว่างานน่ะมันก็เลยแบบเออไม่เป็นไรคือปกติคือเขาไม่คงได้ใส่แบบเนี้ยเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นโอกาสหนึ่งเขาเลยเออเขาก็อยากลองทำแบบนี้มาดูอะไรเงี้ยอยากอยากได้งานเดินแบบอยากลองเดินแบบแล้วก็คือได้ได้ลองใส่เสื้อผ้าแบบนี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอวันนั้นเดินแบบเสร็จมีคุยกันไหมว่าถ้าเป็นชุดแบบนี้หรือว่ายังไงต้อง ต้องคุยกันไหมว่าเออ
ก่อน
อ่าจริงๆแล้วก็บอกว่าเออวันหลังขอดูก่อนนิดหนึ่งนะจะได้แบบว่าเจอของจริงแล้วจะได้เอ่อเจอหลังแบบไม่ได้มาเจอของจริงแล้วช็อกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เขาโอเคไหมคะ
เขาก็โอเคครับผมเขาก็บอกว่าเออได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะบอกก่อนอะไรคือเหมือนกับว่าวันนั้นมันปุบปับปุบปับคือผมก็ทำงานเขาก็ต้องแบบไป fitting ด้วยความเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
น้องโอบก็ เปลือยบ่อยเหมือนกัน
อาไม่ๆๆผมไม่ค่อยได้โชว์ครับช่วงนี้ผมเอ่อกินเยอะไปหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยกล้าโชว์เท่าไร
ถ้าเขาจะเซ็กซี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ถ้าเขาจะเซ็กซี่
เขาจะเซ็กซี่เหรอครับคือผมรู้ผมรู้ว่าหมายถึงว่าเขารู้ว่าตัวเขามี limit ที่แค่ไหนอะครับผมรู้สึกว่าเขาทำอะไรในสิ่งนี้ผมรู้สึกว่าผมก็ให้เกียรติเขาในการที่เขาอยากจะเป็นตัวเองมากกว่าครับ
อืมก็คือไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามขนาดนั้นแต่แค่ไปเห็นเห็นคนแบบชอบไปแบบเออเห็นผมไปแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็แซวเล่นๆบางทีแต่ว่าลึกๆก็แบบเออเขาน่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละว่าเขาจะต้องแบบเออเขาเป็นคนที่แบบ คุมเขาเรียกว่าอะไรอะคุมโทนหรือคุมอะไรนะหมายถึงว่า <tsk> มีรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาควรจะได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รอบเป็นไงบ้างคะเคาน์เตอร์
ก็โอเคครับผมเป็นเป็นอีกหนึ่งปีที่หมายถึงว่าเดินทางมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วนะ
สี่ครับผม
โห
ใช่เวลาผ่านไปไวมาก
จากวันนั้นถึงว่าจะถึงวันนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
จากวันนั้นคิดว่าจะถึงวันนี้ไหมคะ
โหจริงๆตอนแรกตั้งแต่ที่คุยกันเหมือนนิสัยไม่เข้ากันเลยอะครับมันก็แบบว่าโอ้ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างจนรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือโอเคแล้วครับแต่ว่าก็ยังตีกันอยู่ครับ <chuckles>
ค่ะ ก็มีเหตุการณ์อะไรไหมคะวันนั้น
จริงๆแล้วก็เป็น เป็นไปกินข้าวด้วยกันแค่นั้นครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกวันหนึ่งก็พาไปเลี้ยงหมูกระทะ
มีของ มีของพิเศษให้ไหมครับ
หมูกระทะ ไม่ได้มีขนาดนั้นครับผมก็นี่แหละครับของพิเศษคือหมูกระทะนะครับ
ทำไมหมูกระทะ
คือผมคือ ต้องบอกก่อนว่าปกติเขาเป็นคนที่ ไม่กินพวกของอะไรพวกนี้เลยไม่ค่อยกินพวกชาบูไม่ค่อยกินอะไรแบบพวกหมูกระทะแต่หลังๆจะเห็นได้ตาม ไอ จี Story เขาว่าแบบเขาไปกินเยอะขึ้นเพราะว่า ส่วนตัวผมผมเป็นคนกินไงพอเวลาแบบก็เลยชวนกันกินจนแบบเออเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็เออมันคืออยากกินมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ้าไปกินกันหน่อย
คือไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
เพราะเห็นชอบแกล้งกัน
ใช่คือคือคือไปกินด้วยกันเป็นปกติอยู่แล้วครับใช่ครับ
แบบหมูกระทะยิ่งดี
<laughs> อาหารญี่ปุ่นก็คือเป็นวันนั้นแต่อีกวันหนึ่งก็ถือเป็นมื้อพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนกับว่าเป็นมื้อที่เอ้ยอยากกินมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ